สวัสดีเจ้า ได้หยังกินกันเจ้า นี่ตำพริกตำหอม วันนี้เมนูหยังเจ้า เมนูเฮาวันนี้ก็คือแกงหน่อเจ้า แกงหน่อไม้เจ้า วันนี้เฮาจะแกงหน่อไม้เมียงเมียงเฮาเนี่ยเจ้า นี่เจ้า ตำพริกต้องใส่เกลือไปนะเจ้า การตำพริกใส่เกลือคือจะทำให้เข้าเครื่องกันเจ้า ใส่เกลือแล้วบ่ได้ลืมใส่กะปิด้วยนะเจ้า <laughs> ตำพริกเสร็จแล้วก็ว่ายมาใส่ผักเขาเจ้านี่ อันนี้เป็นผักละเจ้า คนเมียงเขาฮ้องผักละเจ้า ภาษากลางเขาเรียกชะอม นี่ผักหอมผักล้ำหน่อเขาก็ต้มเริ่มหวานแล้วเจ้า อันนี้ต้มรอบสองรอบสามแล้วเจ้า แต่หนอหนอนี่ตึงตึงหวานเร็วเจ้า เพิ่นจะหวานเป็นพิเศษไปละ หน่อกิมซุง ต้มหน่อลาไว้ก็ว่ายมาอันใส่เห็ดเฮาตุ้ย ปาตีนแล้วก็ล่าง ตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะเจ้า หน่อเฮาหวานแล้วก็ใส่พริกที่เฮาโขลกตะกี้เจ้าลงไปเลยเจ้า มักขนาดเจ้าแกงหน่อนี่ โอ้ดู เอาวันลำกับเอาวันสากเอาน้ำล้างโคกใส่เนี่ยเนาะเจ้า <laughs> หม้อแกงเฮาวันน้ำหม้อแกงเฮาเดือดสำรอบแล้วใส่เห็ดลงไปเลยเจ้า ลำมาได้ก็ใส่นั่นเจ้า แกงหน่อไม้นี่นะ ทำกับข้าวบ่มีสูตรตายตัวเจ้า บางคนก็ลำเอ่อใส่ผัก สารพัดผักใส่ได้หมดเจ้าเห็ดขอนเห็ดลม อันนี้เฮาใส่เป็นเห็ด อ่า เห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูสีดำ เห็ดหูลวกเนาะ คนเมียงเปิ้นก็ฮ้องเห็ดหูลวกเจ้า แต่ละตีแต่ละภาคแต่ละบ้านก็ฮ้องมันสิเหมือนกันเจ้า นี่เจ้า ลูกโดดเฮาพริกแดงกับบักแข้ง อุยลงไปในหม้อเลยเจ้า ฮีไปก็คบใส่บักแข้งต๊อบนี่เนาะ กับอันพริกแดงเฮาไปตุย ใส่เพิ่มเติมปรุงเพิ่มก็คือผงปรุงรสเจ้า ผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อืม หอมเริ่มหอมแล้วเจ้าทุกคน นี่เจ้าน้ำปลาห้าเขาเจ้า ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งปากหนึ่งทัพพีเจ้า ไทยผ่องเมียงผ่องเนาะ กลางผ่อง แต่คนเมืองนี่ถ้าอู้ภาษากลางเพิ่นจังว่าอู้ไทย อู้ไทยเหกา อู้ไทยปะแลดเองเนาะ <laughs> <laughs> ติดมายามน้อยเนาะเจ้า นี่ แกงเฮาใกล้สุกได้ตีแล้วก็ใส่ผักละเจ้า เนี่ยเฮาคนเมียงเฮาติดเมียงเนาะ ถึงจะอู้กลางอู้หยังก็ตึงสาบเมียงเจ้า ผักละก็คือผักชะอมเจ้าใส่ลงไปเจ้า นี่ หอมไปข้ามบ้านเลย แกงผักละมาได้นี่ เปิดตรงหัวบ้านนั่นแกงผักละแหละนะ อืมเหมาะขนาดทุกคนดู กินกับข้าวเรือแกงจี้จะอิ่มเมินนะเจ้า เนี่ยเฮาโตมากับแกงแบบนี้ กับข้าวเมียงเมียงลำแต่แต่เจ้า แกงหน่อใส่เห็ด